สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together.
วันนี้เสนอตอน Digital Clothes is the new fast fashion ที่จะไม่ทิ้งคาร์บอนฟุตปรินท์ให้กับโลก แนวคิดของโลกเสมือนหรือ Metaverse ที่ขยับเข้าใกล้ความเป็นจริง และหลุดออกมานอกเหนือจากวงการเกม ทำให้หลายอุตสาหกรรมเริ่มพัฒนาสินค้าและบริการแบบดิจิทัล เพื่อรองรับโลกเสมือนมากขึ้นค่ะ บางอุตสาหกรรมมีสินค้าดิจิทัลในโลกเสมือนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว เพียงแต่ความเข้าใจของผู้คนที่มีต่อสินทรัพย์ดิจิทัล หรือการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลในครั้งแรกเริ่มของการเริ่มแนะนำผลิตภัณฑ์ อาจไม่เท่ากับในทุกวันนี้ค่ะ จึงทำให้สินค้าและบริการแบบดิจิทัลเป็นที่ยอมรับมากขึ้น หลายอุตสาหกรรมเริ่มมีหนทางให้กับตนเอง และเสื้อผ้าดิจิทัล ซึ่งเป็นผลผลิตจาก digital fashion คือหนึ่งในนั้น เสื้อผ้าดิจิทัลคืออะไร เสื้อผ้าดิจิทัลมีความหมายแบบตรงตัวก็คือเสื้อผ้าที่สวมใส่ในโลกดิจิทัล ไม่ใช่เสื้อผ้าจริงๆที่จับต้องได้ทางกายภาพ แต่มีตลาดให้ซื้อหา มีมูลค่าให้จับจ่าย และมีความต้องการเพื่อใช้กับตัวตนดิจิทัลในโลกเสมือน เสื้อผ้าดิจิทัลนั้นเป็นส่วนหนึ่งของ digital fashion ที่หมายรวมถึงเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า และไลฟ์สไตล์ต่างๆ ซึ่งไม่ใช่การเสพเทรนด์แฟชั่นผ่านโลกดิจิทัลเท่านั้นนะคะ แต่คือการสวมใส่แฟชั่นแบบดิจิทัลบนแพลตฟอร์มดิจิทัลที่เรามีตัวตนอยู่ การสวมใส่เสื้อผ้าดิจิทัลมีวิธีการตั้งแต่ผู้ซื้อไปยัง Pop-up Store ของแบรนด์ที่วางขายเสื้อผ้าดิจิทัล เลือกเสื้อผ้าดิจิทัลแล้วส่องกระจกที่หน้าร้าน ที่เมื่อส่องแล้วจะปรากฏเสื้อผ้าดิจิทัลแบบที่ผู้ซื้อเลือกไว้ มาทาบทับกับตัวเองบนกระจกนั้น ได้เห็นทันทีค่ะว่า หากสวมใส่แล้วจะเป็นอย่างไร จากนั้นทางแบรนด์ก็จะปริ้นภาพออกมา หรือส่งไฟล์ภาพผ่านอีเมลให้ผู้ซื้อ หรือแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ซื้อ ก็จะได้เห็นลุคของตัวเองกับเสื้อผ้าดิจิทัลนั้นๆค่ะ หรืออีกแบบก็คือที่ผู้ซื้อเลือกเสื้อผ้าจากแบรนด์ดิจิทัลนั้นๆ ที่ต้องการผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน จากนั้นส่งรูปถ่ายของตัวเองไปให้แบรนด์ โดยแบรนด์ก็จะตัดต่อรูปของผู้ซื้อที่สวมใส่เสื้อผ้าที่ถูกเลือกแล้วอย่างมืออาชีพ และส่งกลับมาให้ผู้ซื้อ เพื่อนำไปใช้บนโลกดิจิทัล เพื่อนำเสนอตัวตนบนแฟชั่นดิจิทัล เสมือนว่าได้ใส่จริงค่ะ การสวมใส่เสื้อผ้าดิจิทัลอาจฟังดูเหมือนเป็นเรื่องของโลกอนาคตนะคะ แต่ที่จริงแล้วเสื้อผ้าดิจิทัลถือเป็นเรื่องปกติของแวดวงเกมเมอร์ ที่มีการแต่งตัวในโลกเสมือนมาอย่างยาวนาน สำหรับคอเกมแล้วเสื้อผ้าดิจิทัลจะอยู่ในรูปแบบของ skin ซึ่งคือชุดและอาวุธที่ตกแต่งให้ตัวละครในเกม หรือเลือกใส่ในอวตารของเรา ใน Fortnite skin ทั่วไปมีราคาระหว่าง 2-20 ดอลลาร์สหรัฐ โดยมีไว้เพื่อความสวยงาม นำเสนอตัวตน และไม่ส่งผลกระทบต่อความสามารถของผู้เล่น แสดงถึงตลาดสำหรับการนำเสนอตัวตนเสมือนจริงผ่านเสื้อผ้าดิจิทัล เพราะ skin ที่หายากและพิเศษที่สุดบางชิ้น เช่น Scout Trooper Skin มีราคาหลายพันดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะ เสื้อผ้าดิจิทัลไม่ใช่แค่แฟชั่นบนโลกเสมือนในเกมนะคะ แต่แผ่ขยายอาณาเขตความต้องการมาสู่ไลฟ์สไตล์ของคนทั่วไปในโลกดิจิทัลมากขึ้น บางคนต้องการใส่เสื้อผ้าดิจิทัลเพื่อโพสต์รูปตนเองกับแฟชั่นนั้นลงบนโซเชียลมีเดีย จึงมีการคาดการณ์กันค่ะว่าเสื้อผ้าดิจิทัลจะกลายเป็นโอกาสในการกำหนดรูปแบบธุรกิจใหม่ และสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับโลกความเป็นจริง แม้ว่าในปัจจุบันอาจดูเข้าใจได้ยากนะคะว่าแฟชั่นในโลกเสมือนกับโลกความเป็นจริงจะมาบรรจบหรือทดแทนกันได้อย่างไร แต่ในขณะเดียวกันทุกวันนี้ กระแสการบริโภคแฟชั่นแบบมาไวไปไวหรือ fast fashion ที่เป็นการผลิตเสื้อผ้าที่เน้นความรวดเร็ว ต้นทุนต่ำ ทั้งวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตและแรงงาน เพื่อให้ได้เสื้อผ้าตามเทรนด์ในเวลานั้นในราคาถูก เข้าถึงได้ ใส่ไม่กี่ครั้งก็พร้อมเปลี่ยนไปเป็นแบบอื่นเรื่อยๆทำให้ภาคการผลิตและขนส่งของอุตสาหกรรมแฟชั่นและแบรนด์เสื้อผ้าบางแบรนด์ในโลกความเป็นจริง ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในหลายรูปแบบ อาทิต้นเหตุของภาวะเรือนกระจก มลพิษทางน้ำจากกระบวนการผลิต ขยะเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว หรือกระทั่งการจ้างแรงงานอย่างไม่เป็นธรรม ในขณะที่ผลพวงจากความต้องการ fast fashion กำลังเป็นที่ถกเถียง ถึงการสร้างความไม่ยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ เสื้อผ้าดิจิทัลก็กำลังเป็นที่พูดถึงว่าจะเข้ามาแทนที่อุปทานของผู้คนที่ต้องการใส่เสื้อผ้าแบบไม่ซ้ำ ใส่ครั้งเดียวทิ้ง ต้องการนำเสนอตัวตนในโลกโซเชียลบนแพลตฟอร์มดิจิทัลมากกว่าโลกแห่งความเป็นจริง เสื้อผ้าดิจิทัลจึงมาตอบโจทย์การสะท้อนภาพลักษณ์ตนเองบนโลกเสมือนแบบนำสมัย ไม่ตกเทรนด์ ไม่ซ้ำใคร ใส่เสื้อผ้าใหม่ได้บ่อย และเพราะไม่มีการผลิตเป็นกายภาพจริงๆ จึงไม่ทิ้งร่องรอยความเสียหายให้กับโลกใบนี้ค่ะ เมื่อแฟชั่นแบรนด์ลงมาเล่นในสมรภูมิเสื้อผ้าดิจิทัล หลายแฟชั่นแบรนด์ให้ความสนใจในอุตสาหกรรมเสื้อผ้าดิจิทัลมากขึ้น ทั้งที่เป็นแบรนด์แฟชั่นดั้งเดิม และแบรนด์ที่ผลิตออกมาเพื่อขายให้โลกเสมือนที่เดียวเท่านั้น ทั้งที่อยู่ในเกมและทั้งที่ให้คนที่ไม่ได้เล่นเกม ได้สวมใส่เสื้อผ้าดิจิทัล เพื่อตอบสนองรสนิยมแฟชั่นส่วนตัว หรือกระทั่งความต้องการใส่เสื้อผ้าแบบที่ชีวิตจริงหาใส่ไม่ได้ หรือไม่กล้าใส่ อาทิ แบรนด์ Carlings แบรนด์ค้าปลีกในสแกนดิเนเวีย และเป็นผู้นำด้านตลาดยีน ได้เปิดตัวคอลเลกชันเสื้อผ้าดิจิทัลชุดแรกของโลกเมื่อปี 2018 โดยให้ลูกค้าส่งรูปถ่ายมาที่แบรนด์และมีทีมนักออกแบบ3มิติ ช่วยปรับแต่งและสวมใส่เสื้อผ้าดิจิทัลให้แก่ลูกค้า ซึ่งได้รับความสนใจอย่างล้นหลามค่ะ จนเป็นที่มาของคอลเลกชันเสื้อยืดแบบ AR ครั้งแรกของโลกในปีถัดมา ชื่อ The Last Statement T-shirt ที่ใช้เทคโนโลยี Spark AR เชื่อมกับสมาร์ทโฟนของลูกค้า ที่เมื่อส่องไปที่เสื้อยืด AR ของ Carlings มันก็จะขึ้นดีไซน์เสื้อยืดให้เห็น แบบที่สามารถเปลี่ยนแบบได้มากมาย ชนิดที่ไม่ต้องซื้อเสื้อยืดใหม่ไปได้อีกเป็นโหลทีเดียวค่ะ แบรนด์ถัดมาคือ The Fabricant แบรนด์เสื้อผ้าที่นำเสนอเสื้อผ้าแบบดิจิทัลเป็นเจ้าแรกๆมาตั้งแต่ปี 2019 มีทั้งเสื้อผ้าแบบ3มิติ และรองเท้าสุดแฟนซี โดย The Fabricant เป็นแบรนด์แรกที่มีการทำเสื้อผ้าดิจิทัลขายผ่านบล็อกเชน โดยสามารถทำราคาได้สูงถึงตัวละ 9,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆตัวละ 300,000 บาทไทย ที่มีให้ใส่ได้บนโลกดิจิทัลเท่านั้นค่ะ DressX เป็นแบรนด์เสื้อผ้าดิจิทัลยอดนิยมที่เปิดตัวเสื้อผ้าดิจิทัลไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2020 โดยให้ลูกค้าได้ลองเสื้อผ่านแอปพลิเคชันที่อาศัยเทคโนโลยี AR เมื่อลูกค้าตัดสินใจซื้อเสื้อผ้า ก็ให้อัปโหลดรูปของตัวเองที่ต้องการใส่เสื้อผ้านั้นๆ แบบไม่จำกัดท่าทางลงไปยังเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของ DressX จากนั้นก็จะทำการตัดต่อภาพส่งกลับมาภายใน 1-2 วัน ในรูปแบบที่ลูกค้าพร้อมจะนำไปใช้งานในโลกดิจิทัลของตัวเอง DressX มีการวัดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากการสร้างเสื้อผ้าดิจิทัลและการผลิตเสื้อผ้าจริง ในปี 2020 พบว่าการผลิตเสื้อผ้าดิจิทัลนั้นปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงถึง 97% และประหยัดน้ำในการผลิตเสื้อผ้าถึง 3,300 ลิตร โดยเป็นการวัดจากการสร้างเสื้อผ้าดิจิทัล การส่งรูปภาพไปยังลูกค้า การส่งอีเมลแบบแนบไฟล์ แต่ไม่รวมการเก็บไฟล์แบบถาวรไว้บนคลาวด์ค่ะ Gucci ก็เป็นอีกแบรนด์ระดับ high-end นะคะที่เริ่มทำตลาดดิจิทัลแฟชั่นในโลกเสมือนเช่นกัน โดยเริ่มที่ community เกมอย่าง The Sims 4 ที่มีคอลเลกชันพิเศษในเกมใช้ชื่อว่า Gucci Off the Grid ให้ผู้เล่นได้สวมใส่ดิจิทัลแฟชั่นบนคาแรคเตอร์ อันได้แก่หมวกและรองเท้า ในขณะที่เป้และเครื่องประดับอื่นๆ สามารถใช้เป็นของตกแต่งเพิ่มเติมในเกมได้ค่ะ ก่อนหน้านี้ Gucci เองก็ไม่ยอมตกขบวนโลกดิจิทัลด้วยการเปิดตัวแอป AR ที่ให้ผู้ใช้ลองสวมใส่รองเท้าผ้าใบรุ่น S และล่าสุด Gucci เปิดตัวรองเท้าผ้าใบแบบ Virtual รุ่น The Gucci Virtual 25 ในราคาเพียงคู่ละ 12 ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับตอบโจทย์โลกเสมือนที่แท้จริง ผู้ซื้อสามารถใส่ขาตัวเองลงไปแบบ AR เพื่อสวมใส่รองเท้าดิจิทัล โดย Gucci ยังปลดล็อกเวอร์ชันให้ผู้ซื้อสามารถดาวน์โหลดนำไปสวมใส่บนอวตารของตัวเองบนแพลตฟอร์ม VR Chat และเกมออนไลน์ Roblox อีกด้วยค่ะ Marc Jacobs และ Valentino ก็ออกคอลเลกชันเสื้อผ้าดิจิทัลสำหรับอวตารในเกม Animal Crossing ค่ะ Louis Vuitton ออกคอลเลกชัน skin สำหรับผู้เล่น League of Legends ที่มีการนำมาตัดเป็นชุดจริงสำหรับผู้ที่ต้องการมีเสื้อผ้าทั้งแบบดิจิทัลและเสื้อผ้าจริงด้วยค่ะ ข้อจำกัดของเสื้อผ้าดิจิทัล ยากต่อการเข้าใจ ราคาแพง แถมยังใส่ไม่ได้ในชีวิตจริง เสื้อผ้าดิจิทัลสำหรับการใช้ชีวิตนอกเกมแต่อยู่ในโลกเสมือนนั้นกำลังมาก็จริงนะคะ แต่ยังมีข้อจำกัดบางประการที่ถ้าจะทำให้กลายเป็นความต้องการของคนหมู่มาก ก็ต้องผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการทำให้ตัวตนดิจิทัลได้สวมใส่เสื้อผ้าดิจิทัลแบบเรียลไทม์ไม่ต้องรอนาน เพราะในปัจจุบันกว่าที่ผู้ซื้อจะได้เห็น Total Look กับเสื้อผ้าดิจิทัลนั้นๆ ก็ต้องรอถึง 1-2 วัน กว่าจะได้เห็นเสื้อผ้าดิจิทัลบนตัวของตัวเอง อย่างเร็วที่สุดที่แบรนด์หนึ่งสามารถเสนอให้กับลูกค้าได้คือ 3-5 ชั่วโมงในการปรับแต่งภาพ ก่อนที่จะส่งกลับมาให้ลูกค้านำไปโพสต์ลงโซเชียลแพลตฟอร์มได้ การต้องรอในโลกแห่งความจริงนานขนาดนี้ อาจเป็นอุปสรรคสำคัญของการเลือกซื้อสินค้าดิจิทัลประเภทนี้ได้ค่ะ ในขณะที่ราคาของเสื้อผ้าดิจิทัลก็เป็นสิ่งที่โดนตั้งคำถามนะคะ เพราะโดยปกติการซื้อเสื้อผ้าราคาแพงที่เราใส่ได้ในชีวิตจริงก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้ว แต่สำหรับเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ได้จริง ที่บางชิ้นอาจมีความเป็นไปได้ว่าจะแพงกว่าเสื้อผ้าจริงๆ จึงอาจเป็นสิ่งที่เป็นกำแพงของตลาดเสื้อผ้าดิจิทัล ซึ่งโดยทั่วไปคนมักจะประเมินราคาสินค้าดิจิทัลต่ำเกินไป และต่ำกว่าราคาของที่จับต้องได้จริง หากชุดความคิดเรื่องราคาดิจิทัลนี้ถูกปรับเปลี่ยนไป คนอาจยอมรับเสื้อผ้าดิจิทัลได้ในราคาที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ อีกสิ่งที่ต้องไม่ลืมนะคะ คือเสื้อผ้าดิจิทัลอาจเป็นแฟชั่นสำหรับนักช็อป แต่อาจไม่ใช่สิ่งที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐานของชีวิตเพื่อเป็นสิ่งห่อหุ้มร่างกายที่ยังจำเป็นต้องมี เสื้อผ้าดิจิทัลจึงอาจเป็นทางเลือกให้คนที่ชอบแฟชั่น เพื่อใส่ถ่ายรูปแบบไม่ซ้ำ โดยที่ไม่ต้องใส่จริง และยังเป็นทางออกให้กับโลกในการลดปริมาณคาร์บอนฟุตปรินท์ในอุตสาหกรรมเสื้อผ้าและสิ่งทอ แต่ความเป็นจริงในระดับหนึ่งเกี่ยวกับความต้องการเสื้อผ้าที่จับต้องได้ก็มีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นความสามารถในการสร้างเสื้อผ้าที่จับต้องได้จากเสื้อผ้าดิจิทัล จึงอาจเป็นกุญแจสำคัญเพื่อให้ความต้องการนี้เข้าถึงคนได้อย่างหลากหลาย แต่ทำอย่างไรให้โลกมีทางเลือกเพื่อความยั่งยืนเช่นกันค่ะ แม้เสื้อผ้าดิจิทัลอาจจะดูเป็นเรื่องใหม่นะคะ และหลายคนยังเข้าไม่ถึงกับคอนเซปต์ที่ใส่ไม่ได้ในชีวิตจริง แต่เสื้อผ้าดิจิทัลก็เป็นอุตสาหกรรมที่มีการประเมินว่าจะมีมูลค่าการเติบโตถึง 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2022 ประกอบกับตลาดความต้องการใช้ skin ในแวดวงเกมเมอร์ที่มีอยู่แล้ว และความต้องการใช้เสื้อผ้าเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงตัวตนในโลกดิจิทัลนั้นมีอยู่ และได้รับความสนใจจากผู้คนยุคใหม่ไม่น้อย มีผลสำรวจจาก Barclaycard ธนาคารออนไลน์ในอังกฤษ พบว่า1 ใน 10 ของคนซื้อเสื้อผ้ามาเพื่อถ่ายลงบนโซเชียลแพลตฟอร์มเท่านั้น จากนั้นจึงส่งคืนร้านค้า ไม่ได้ซื้อเพื่อใส่จริง แสดงให้เห็นว่าตลาดเสื้อผ้าดิจิทัลมีอยู่จริง และเป็นที่ต้องการจริงค่ะ มีหลายสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เวลาและโอกาสอาจทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นที่นิยม เป็นสิ่งที่คนต้องการ บางครั้งเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีไว้เพื่อไม่ให้ตัวเองหลุดขบวนของโลกใบนี้ ดังนั้นสำหรับคำถามที่ว่า แล้วใครจะยอมจ่ายให้เสื้อผ้าดิจิทัล ที่ซื้อจริงแต่ไม่ได้ใส่ในชีวิตจริง แต่เมื่อเราทุกคนกำลังเดินทางไปสู่ยุค Metaverse จะด้วยความมุ่งหมายหรือการใช้ชีวิตใน Metaverse ที่แตกต่างกันมากน้อยตามแต่เงื่อนไขของแต่ละบุคคล แม้หลายคนอาจจะยังไม่ได้คำตอบในเวลานี้นะคะ แต่การซื้อของเพื่อตอบสนองความต้องการทางโลกดิจิทัลนั้นมีอยู่ และการมาของ Metaverse ที่โลกเสมือนกำลังเข้ามาเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเรานั้นก็ใกล้ความจริง เผลอๆแม้ยังตอบไม่ได้ว่าต้องการหรือไม่ เราอาจต้องจ่ายให้กับเสื้อผ้าดิจิทัลแบบไม่ทันรู้ตัว
พบกับ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ